สวัสดีค่ะ อีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ พี่น้องว่าเมืองเห็ดอีหยังอืมมาคักมาแหน่แต่จนว่าเพิ่นบานแล้ว <laughs> เห็ดอีหยังหมูเจ้าว่า เมืองแหน่คักบ่คักบ่เพิ่นบานแล้วนี่เมืองแหน่ไอ้จ้อยจะออกให้เมืองห่างๆพี่น้องเมืองแหน่งามคักบ่อ้อมขอนเลยดิเมืองแหน่อ้อมขอนเลยเพียเฮ็ดอีหยังพี่น้องรู้จักบ่ <laughs> เมืองแหน่ว่างามคักแต่ <laughs> พี่เห็นบ่ว้าดสุดยอดนะงามคักงามแนงนะอีเอออ้อมขอนเลยพี่น้องจ๋าอ้อมขอนเลยพ่อใหญ่พ่อดิพี่น้องแต่เขาปลามาหัวก็พ่อดอกเดียว <laughs> ดอกบักงามเลยพ่อดอกเดียวสวยงามเห็ดพึ่งหวาน อีกแล้วพี่น้องพ่อใหญ่วินนี่พ่อเห็ดอีกแล้วเอาให้มึงดอกบักงามเลยเนี่ยดอกสวยๆอวบๆนุ่มๆตัดขาตัวแบบนี้เนาะย่างซ่าๆจึงเห็นพี่น้องกันย่างไว้ๆนี่บ่เห็นเพิ่นดอกต้องย่างซ่าๆเพราะว่าสีเพิ่นคือใบตองนี่ตัวนี้มันออกไหมเนาะบัดนี้ใบตองมันโลนหลายมันหนาวแล้วเนาะใบตองมันโลนหลายบัดนี้มันบ่เห็นมันมันมึงยากอืมนี่สองดอกสองดอกสวยๆ <laughs> แม่นเห็ดอีหยังพี่น้องจะมาคักมาแหน่แถมมึงแหน่ขาวเต็มป่าเลยเออมันเห็ดอีหยังเห็ดอีหยังมูเจ้ารู้บ่มึงแหน่เห็ดอะไรหนอมึงแหน่ <laughs> เห็ดปวกบ้านเพิ่นติพี่น้องเออคือคักคือแหน่แท้สันดิมึงแหน่ปาดที่โถที่โถที่โถอืม <laughs> ขาวเต็มป่าอยู่ <laughs> เห็ดหยังเห็ดกินได้กันกินได้นะใครเนาะที่เก็บไปหมกเลยนะที่คือเห็ดปวกเนาะ เห็ดอันนี้ก็หลายหลายก็สั่งกินบ่ได้เนาะนี่แหม หลายคักหลายแน่พี่น้องนี่ เห็ดอันนี้แหมเพีย นี่เพีย บานเต็มอยู่จะว่าเห็ดนี่หยังนี่ เห็นบ่เอ๊ะ หลายคักปุ่น เจ้ยมันหลายคักหลายแน่ เนี่ยป้าเห็ด ป้าเห็ดยายจอยมาหาพี่น้อง ฮะ เอามันตุงตุงกับหัวอาหาร <laughs> โอ้ยเพียมาเมืองเนี่ย มันสั่งกินบ่ได้แท้นี่แม่มึงเนี่ย ปัวป้าดมาเมืองเห็ดอันนี้ เอ้ยพี่น้องเอ้ยมาหลายคักหลายแน่แท้มึงเนี่ย มึงมึง มึงพี่น้องมึง ไอ้พามือเจ้ามาเมืองเห็ดอันนี้ เอะ กินบ่ได้เนาะ นี่ไหม มึงเนี่ยออกเป็นพานานอยู่พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย หลายคักหลายคักโอ้ย มันคือเห็ดมันเห็ดนั่นหยังก่อเห็ดบานคำเห็ดมันปูแหละเนาะ เพีย ป๊าดที่โต มันจังว่าแม่นเห็ดดำแต่เนี่ยข่อยคันเห็ดดำข่อยเก็บเอาเลยเด้นี่ นั่นเนี่ย หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย เกิดคักเกิดแน่เห็ดอันเนี้ย นี่ เดี๋ยวอีกบ่โดนดอกก็ได้ยินข่าวว่ากินกินได้ดอก <laughs> อยู่ไปก็สิได้กินได้ดอกพี่น้อง เอ้ เอ้ ตัวนี้ว่าท่านมีนั่นดอกว่าท่านว่าท่านมีคนร้องอะนะ เดี๋ยวให้คนร้องมันก่อน อืม ป๊าดเห็ดนี่หยังมาหลายคักเด้ อืม อืม หมองเพิ่นยิงเพิ่นมาพาดนายพาด มายิงหมูพี่น้องหาทางเพิ่น หางเพิ่นมายิงหมูป่า ใส่โอ้ยมัน มันจังว่าแม่นเห็ดอันดอกม่วงๆเถอะเนาะ เอ้ย ดอกสีม่วงเห็ดนี่ คักอีหลีคักอีหลี เอ้ย เต็มเลย เห็ดสีม่วงออกเป็นสีม่วงม่วง เห็ดอีหยังบุพี่น้อง เออ พี่น้องพี่น้องมาเมืองมาเมืองนี่มาเมืองนี่ มาเมืองพี่น้องเอ้ย มุเจ้าไว้หยังเนี่ยเห็นบ่ หนึ่งสองสามสี่ สี่ดอกพี่น้องบัดนี้มาเมือง ยายจอยสิพามาเมืองตะโปดมันเพีย พี่ เออนี่ดอกหนึ่งพี่น้องห้าดอก พี่ตะโปดมันพี่น้องเอ้ย ตะโปดใหญ่อันเพีย เพีย โอ้ยพี่น้องเอ้ยยายจะมาพอแล้ว เพีย มึงเนี่ย พี่น้องเอ้ย คัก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 มือเนี่ยปูดปุ่นปุ่นป้าป้าปุ่นปุ่นปุ่น เพียพี่น้องดอกนึงอีกอะ พอใหญ่บ่เห็น ยายจอยเหลือเขามาตั้งเถอะเลยอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เห็นบ่อืม น้องเอ้ย ยายจอยมาพอเห็ด หนึ่งดอก งามงาม สองดอก สามดอก สี่ดอก อันนี้อันกินแล้ว บานนี้เดี๋ยวยายจอยเสียไปมาอีกเด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่สี่ดอก ห้าดอก หกดอกนี่พี่น้อง ดอกตะปูเพิ่นเพิ่งเนี่ย เออโอ้ยเพิ่นสิโงยแล้วเพิ่นสิโงยแล้ว บ่เอาเพิ่นเดี๋ยวโงยเพิ่นไว้กันพี่น้อง บ่เอาเพิ่นเนาะกันเนาะ อือ พี่บัดนี้ หกดอก เจ็ดดอกพี่น้อง มึงยายจอยสิไปดอกหนึ่งมาอีกเด้อพี่น้องเด้อหายายจอยอยู่นี่ล่ะ เออ นี่ เอา คักบ่เอาหัวขาดแล้ว หัวขาด เอ้ยคักบักไงพี่น้องเอ้ย คักบ่บัดนี่ฮะ บัดนี้ก็สิตัดขาตัวบัดนี้ ตัดขาตัวพี่น้องพอแล้วเนาะ ตัดขาใส่ตาตัวบัดนี้ไหม อันนี้ก็มีคนเข้ามาด้วยพี่น้องนี่ อยู่ข้างยายจอยนี่ เป็นฝรั่ง ฝรั่งก็มาเก็บเห็ดบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่เก่าฝรั่งมาเก็บเห็ดดิบัดนี้ฝรั่งก็เก็บเห็ด อืม อืม ฝรั่งคนหนุ่มมาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย แต่กี้มีแต่ตัวคนไทย บัดนี้ฝรั่งกินเห็ดก็เป็น แต่ว่าก็บ่รู้ดอกว่าฝรั่งบ้านใดเนาะฝรั่งประเทศใด นี่พี่น้อง ขายาวอาดลาด เห็นบ่ ขายาวอาดลาดเลย ดอกบักงามเลย ข่อยนึกว่าสิบ่มีคนมาทางนี้ยังมีมาอยู่พี่น้องเอ้ย คนมันหลายพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้ขาดีดี นี่พี่น้อง มันขามันเนี่ยแก้นขูรูอยู่ เห็นบ่ งามคัก ดอกปักใหญ่เลยค่ะดอกปักใหญ่เลย กุ้มเดียวเต็มตาพี่น้องจอยมาหอดบ้านแล้วพี่น้อง สรุปเห็ดพี่น้องสรุปเห็ด ได้หลายอยู่จ้าได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ สรุปเห็ดเด้อพี่น้องเด้อมาหอดบ้านแล้ว ช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ขอขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งได้มายายจอย คลิปเก็บเห็ดยายจอยค่ะเห็ดเผิงหวานจ้าเห็ดเผิงหวาน ขอบคุณเด้อค่ะสวัสดีค่ะ